สวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวสิไปอันอยู่รถก่อนครับจะเข้า
รถแป๊บนึงครับ
รถควัน อันนี้แหละ จักขี่ลงมายัง
สามป่อง
เออลาเต้
เจ็ดตู้
ลุงมาเบิ่งในทางหน้าในเครื่องโล่ เฮ็ดจังได๋มันสิเกิน
แม่โคแม่โค เอาดูเอาดูเอาบัดนี้ทางพ่งอย่าขึ้นไปกว้านแล้วบัดละลองเอาโอ้ย อันก่อยถามเจ้าเนี่ยเจ้าขี่ลงมาหยังก่อนมา
โอ้บ่เห็นว่ามันหลม
ผู้อื่นบ่มีผู้ใดมาจอดนี่จักคนจะมาจอดหยังอยู่นี่
ผมมาเห็นแต่ทางนั้นนะผมนึกว่ามันไม่ได้หลม
ลุงพันเนาะเห็นว่ามัน
หัวติดแล้ว เอาหัวก่อน
ประมาณจัก10 บาทพุ่นละแก๊กแก๊กแก๊กมัน
เอาโยมดักโยมดัก เพิ่นสิเอาแมคโครบุญดันให้อ่ะ
ช่างพงมานี่พี่ถือกล้องให้
คนหลายไปดิ
มามามา
มาอยู่มาอยู่มา
โยโย่
ก็ดึงเอา
มาแม่
ช่วยด่วน โอ้ย FC ดูหน้าลุงนะหน้าลุงตอนแบบ
ขึ้นย้อนชิดนี่ละ
โอ้หน้าลุงนี่สุดยอดเลย
จะลงมาใหม่ดู
โอ้โหดูรอยนะฮะไม่ธรรมดานะ
ป๋าปะเครื่องล้อผมแม่
เนี่ย FC นี่
คันมันแห้งนี่บ่ได้มันสิยึดล้อไว้เลย
โอ้ย
มันจะทะลุไปครบเครื่องเลย
ครับผม
ผมเหยียบแบบอย่างนี้เลย
อย่าดิไปสัมภาษณ์ผู้คนขับรถ สัมภาษณ์ผู้ขี่เขามาจอดได้หยัง เจ้าขี่เขามาจอดหยัง
อันครบ8 นาทีป่ะ
เออเอาครบ8 นาทีกันวะนะ
ตำรวจคันเร่งเลยไม่รู้ว่ามันเปล่า
เหยียบทะลุกระบะมันก็บ่ขึ้นดอกครับบ่มีคนสุกแล้วล่ะ
โอ้เป็นยังไงมาดิคนสุกเป็นยังไง
คลิปนี้สวัสดีครับ คันเร่งหักก็คือเก่ากับคนบ่มีคนสุกจ้างครับบ่คืน
เออ เป็นไงก็ส่งเมื่อยแท้ <laughs> ฮะเป็นไงก็ส่งเมื่อยแท้ปะเนี่ย
อะไรสิ
ไปบัดนี้พาเพิ่นไปพุ่นน่ะไปดับเครื่องให้เผลอ
เออ
โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ
ยิ้มอย่างเงี้ยโอเคเลยลูก
ไปพาเพิ่นไปเบิ่งไอ้ก้อนฟางล่ะจังให้เพิ่นเห็นจุดหม่องมันล่ะ จังให้สั่งตามกำเอารถ ไปใส่
ได้
มันเสียเที่ยว
คำสั่งอย่างเดียว ไปดูหน้าตาคนรับคำสั่งก่อน
อันนี้เมื่อยพ่อเจ้าเลยนี่ เออพากันปวดแขนในพ่อเจ้าเลยนี่เออต้องเอาผ้าไปอีกได้ปะ
ไปว่าน้ำลุงนะว่าหามือบ่ได้ยังเอาคืนให้เพิ่นนะ
เจ้าสิลงมือนี่บ่ได้จะถ่ายคลิปเมื่อกี้มือนี่
เอาของผมปล่อยสาธารณะเรียบร้อยแล้วไหน
โอ้
นี่จะไปไหนลุงพันไปพาพี่ตั้มไปอันนั้นไปร้านนั้นไปแม่นไปหม่องที่เพิ่น ผลิตฟางนะ
เพิ่นสิไปซื้อฟาง
ฟางนะ
เป็นยังไงก็ ขับผ่านคาแคร์ก่อนก็ได้นะ ที่ไร่เรามันมีคาแคร์อยู่
อะไรนะพี่อันนี่
ที่ไร่เรามันมีคาแคร์อยู่
อ๋อเป็นห่วงตรงนี้ใช่ไหม
เออ อาย
นะครับ มี FC มาเยี่ยมมายามอีกแล้ว
เอากันมาแต่
มาแต่หาหมออุดรเรามาแวะโอ๊ยเรามาอยู่ใกล้เฮาเราก็บ่ได้ไปแวะเราจะเกิดเราหรอก
เมื่อวานคุณยกผมปูคนแล้วเมื่อวาน อันนี้ก็ไล่เชื่อมเหล็ก ไล่ติงมาแล้ว
ยิ่งข่าวอยู่ได้อยู่ใกล้ๆอยู่แต่ว่าบ่ได้มา ใกล้ๆกัน
รอให้สร้างคนแล้ว
วันนี้ได้โอกาสผ่านมาก็เลยแวะ ได้ลองมาพูดหนึ่งใกล้
ครับ
ๆอยู่แดด
เดดครับตรงนี้
แดดเนาะ เฮ็ดนาอยู่ที่บ้าน
เฮ็ดครับนี่เฮ็ดนี่
งานเสร็จ คนมาหากันแต่ละสุขกระถามกัน จะถามลุงพล
เยี่ยมกับลุงเสือภาษา
สวัสดีค่ะ
เสือภาษา
คนเกิดกันมาอยู่แล้ว
เป็น FC มาจากคอนเจริญบึงกาฬ เห็นอยู่เห็นละอยากเห็นค่ะ ทักวันไทยบุญมากมาเลย
มันยังบ่ทันเรียบร้อยครับ
บ่โดนเนาะบ่โดนกันแล้วเนาะ
ก็สิเฮ็ด เรื่อยๆนะครับเฮ็ดเรื่อยๆ ครับมันเหมาะบ่ได้ว่ามันสิแล้วเมื่อใด
มันก็บ่แน่นอนเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิแล้วเมื่อใด
อีกประมาณ2 อาทิตย์ ทีมช่างปั้นก็จะเข้ามา ซ่อมแซมบูรณะให้เสร็จ
นั่งนี่ได้บ่คะ
ได้ครับได้ครับ
ยายอยากได้กาแฟได้ยายจุดประสงค์ เหลือบ่ค่ะ
โทรเข้าที่ออฟฟิศเลยครับ โทรไปที่บริษัทเขาจะส่งให้ถึงบ้านเลยครับ
โอ้ค่ะค่ะเดี๋ยวให้เด็กน้อยจัดการ ยายเห็นแต่มีของอยู่ในนี่ยายเบิ่ง
บริอยู่นี่ครับ บริษัทผมตั้งอยู่ที่กกอกบ้านกกอก
โอ้ค่ะ
ครับ บ้านหลังเดียวผมนั่นละนี่บ้านหลังเดียวเราอยู่หัน
เห็นค่ะ
ครับแอดมินก็ทำงานอยู่หัน
บ่เคยไปแต่ไทยเฮือนไปเบิดสุกคน
ทุกมื้อนี้เขาที่ขายแบบออนไลน์นะครับ มันที่ง่ายครับสะดวกกว่า จะมีทั้งเก็บปลายทางก็แบบโอนนะครับ แบบโอนที่มันก็เป็นสะดวกเข้า ครับ ครับเดี๋ยวนี้จะเป็นสินค้าออนไลน์
ใช่ละป้าแตนอยู่ไสล่ะ
ป้าแตนอยู่วังเยี่ยมครับ อยู่กับลูก อาทิตย์นี้อยู่กับลูก ครับ เย็นเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
พากันไปวัดปุ่นนี้อันบ้านศรีวิไลปุ่นน่ะเลยไปริมโขงปุ่นนั่น ริมโขงเขาไปเบิ่งน้ำโขงพากันคุยกันมาว่าสิมาพูดหอกชวนกันมาเลยคือหอลุงพลมาซื้อกาแฟกันเลย
ผู้งัวผู้ทอกผู้สิง แถวดงเกษม
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ชมพู่